ครับนี่ก็เป็นคลิปที่สองของวันพฤหัสที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ เวลาขณะนี้นะฮะ ก็บ่ายสี่โมงนะฮะ บ่ายสี่โมงสิบนาที เอ่อ รถของ พ่อตาก็เทียบท่าแล้วนะไปรับหลานชายซึ่งเรียนอยู่มสองนะครับ อีกสักครู่หลานชายก็คงจะเดินขึ้นมา บน ห้องนี้แหละนะครับ บ่ายสี่โมงสิบกว่านาทีนะครับ ก็แต่ละคนก็อย่างที่บอกอะนะครับก็ทำตาม ความเคยชินของตัวเองแหละนะเคยทำอะไรยังไงผมก็ เนี่ยเคยมานั่งนั่งพูด ผ่านทาง YouTube ผมก็มาทำ นะใครถนัดที่จะทำอะไรก็ก็ว่ากันไป นะฮะ ก็ตั้งหน้าตั้งตานะครับ ที่จะ ปฏิบัติ นะทานศีลภาวนา ศีลสมาธิปัญญา นะก็พยายามท่องนะ ทานก็คือความเสียสละ ไม่เห็นแก่ตัว แบ่งปันเอื้ออาทร ให้กับผู้อื่นให้กับโลก ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะครับ แต่คราวนี้ไอ้ไอ้สิ่งที่ให้ท่านเนี่ย เราให้ในทางนามธรรมเนี่ยเราให้ธรรมะเป็นทาน เราไม่ได้ให้เงินทองไม่ได้ให้วัตถุไม่ได้ให้ทรัพย์สินเพราะเราก็ ก็ไม่มีนะครับ ต่อมาเรื่องของศีล ก็พยายามรักษาศีล นะครับก็อาจจะมีบกพร่องอยู่บ้าง ก็พยายามสำรวมกายวาจา นะครับ พยายามที่จะ ไม่ไปเบียดเบียน พยายามที่จะ ไม่ไปโกหก ไม่ไป ดื่มของมึนเมาไม่ไปประพฤติผิดในกาม พยายามมีสตินะครับไม่หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถ้ามีก็ ต้องมีสติสัมปชัญญะมีหิริโอตตัปปะ นะฮะ ก็พยายามอย่าง ผมที่กำลังพูดคุยอยู่เนี่ยก็เหมือนก็กำลังเจริญสตินะฮะ เจริญสติภาวนาพูดคุยกัน นะฮะ คือถ้า วันใดเนี่ย ไม่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะ พยายามที่จะ ไปแสวงหาหรือไปหาอะไรทำ เพื่อจะได้มีเงิน เพื่อที่จะโด่งดังเป็นที่ยอมรับ แทนที่จะอยู่กับลูกนะลูกชายก็ดื้อมาก ลูกชายเซนต์ชัชพลเนี่ยนะครับ เขาเกิดวันที่สามกุมภา สามพฤศจิกาอีกไม่กี่วันเนี่ยนะฮะเขาก็จะเก้าเดือนแหละ เผลอไม่ได้นะครับเผลอสักนาทีสองนาทีเนี่ย ก็ต้องไปสร้างความเสียหาย คราวนี้เสียหายก็เสียหายในเรื่องของทรัพย์สินแหละนะครับของนอกกายนี่แหละ เมื่อวานก็เอาน้ำเนี่ย ไปเทลงในเครื่องเสียง นะฮะที่เป็นเป็นเทปซีดีเนี่ยนะ ไปปรุงอาหาร เอาโลชั่นเอาครีมอะไรใส่เข้าไปนะ เพื่อจะจะปรุงจะคนอาหารอยู่ นั่นก็ก็ไม่รู้หรอกว่า ราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนี้เนี่ยมัน มันสองสามพันบาท ก็กลายเป็น ของชั่งกิโลขายเลย <laughs> นะครับ แล้วก็หลายอย่างที่ คุณแม่นะเขาซื้อให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซีดีเรื่องของเล่น ซื้อได้ไม่ถึง สองสามวันนะก็หลุดลุ่ยก็พัง เอาไปแช่น้ำเอาไปจมน้ำ เนี่ยมันเป็นเรื่องพิสูจน์ถึงสัจธรรมจริงๆเลยว่า ของนอกกายเนี่ยนะฮะ เราไปเสียดายเราไปยึดมั่นถือมั่นมันจะทำให้เราทุกข์ นะครับมันจะทำให้เราทุกข์ นี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรม คือถ้าเรามีแนวคิดมีมุมมองในแง่ดีแง่บวกเนี่ย ก็คิดว่าตัวผมนี่กำลังบวช กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ ใช้ชีวิตแบบสมถะ รักษาศีล ไม่ได้สะสม นะทรัพย์สินเงินทองลาภยศสรรเสริญใดๆถ้าคิดได้อย่างนี้ก็มีความสุข แต่คราวนี้มันเป็นปัญหาที่ว่าคนรอบข้างเนี่ย นะ เราก็จะมีความกดดัน ก็ถ้าเป็นนักบวชเนี่ยนะก็ต้องบิณฑบาตใช่ไหมฮะก็ต้องขอข้าวโยมกินแหละ เราก็มีหน้าที่เทศนะ ทุกวันตอนเย็นก็ไปเทศนะเวลาตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มกว่า นะฮะ ก็ไป ไปเทศนะให้ให้แสงสว่างให้แนวคิด นะฮะแล้วก็บางโอกาสก็ได้ช่วยเหลือ นะครับ ช่วยเหลือชีวิต แต่เขาอาจจะยังมองไม่เห็น แต่ตัวเราก็บริสุทธิ์ใจ ที่จะได้ช่วยโดยไม่มีความยึดมั่นถือมั่น นะครับ มันก็จะมีกิจกรรมนะฮะทำเพิ่มขึ้นมากมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะครับที่ ก็ วิ่ง ขายที่ดิน นะฮะ อพอไปเจอว่าที่แห่งนี้เนี่ย มันอยู่ใกล้โรงไก่ มีปัญหาเรื่องกลิ่น แต่สิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้เนี่ยหวังว่าจะให้เป็นที่อยู่แบบธรรมชาติ นะครับ ธรรมชาติธรรมะธรรมชาติชุมชนของคนรักธรรมะธรรมชาติ แต่พอมาเจอ นะครับ ปัญหาเรื่องมลภาวะเป็นพิษจากขี้ไก่เนี่ยก็ทำให้หยุดชะงักไปเหมือนกัน แต่ถ้ามองอีกในมุมหนึ่งว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะมันจะทำยังไงดี อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของธุรกิจ ขายตรงนะซึ่งก็ ทำมาหลายบริษัทแล้ว แต่ล่าสุดนี่ก็เรื่องของหมอเสง คุณแม่ก็รับประทานแล้วก็บอกว่าดี น้องสะใภ้ก็บอกว่าใช้ได้ นะครับ แล้วก็ พี่น้องก็ ก็ทำกันก็คือสมัครซื้อซื้อกิน นะก็มียอดรายได้เข้าในฝั่งของพี่ชาย เนี่ย แต่ตัวเองจะมาลุยเนี่ยโดยปิดลิ้นชัก นะฮะ มุ่งความสำเร็จ ความสำเร็จก็วัดกันที่ความร่ำรวย วัดในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับ ก็ระดับเพชรนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยสูงสุดเลยก็บอกว่า สิ่งที่เรารักเนี่ยเอาไว้ทำทีหลัง นะครับเราควรจะทำสิ่งที่มันทำให้เรารวยก่อน เพราะว่าไอ้ความรวยเนี่ยเงินทองเนี่ยมันก็จะเนรมิต เนรมิตสิ่งต่างๆให้เราได้แม้แต่ความ เชื่อมั่นความศรัทธาของคนรอบข้าง เขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรลูกอยากได้อะไรนะครับเราซื้อให้ลูกได้ มันก็ดูมีเครดิตนะครับ ลูกก็ให้ความ ความรักความเคารพ แต่ถ้าเราไม่มีที่จะซื้อให้นะฮะ อยู่กับเราไม่ได้อะไรเลย ชอบอะไรอยากอะไร ไม่ได้รับการตอบสนองเนี่ย มันก็จบเหมือนกันนะ นะครับ ก็เราก็ไม่สามารถที่จะ ไปสอนอะไรเขาได้ การสอนที่ดีที่สุดนะครับผมก็เข้าใจแหละนะครับว่าก็จะต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างนี่แหละ ทำตัวเองให้นิ่ง นะครับก็ต้องยอมรับว่า ยังไม่ได้นิ่งเท่าไหร่ นะก็ยังมีความร้อนรน กับ กับเรื่องของทางโลกอยู่ นะครับ ยัง ยังแสวงหายังไขว่คว้า เอ่อ อยู่ยังสร้างการยอมรับอยู่ ยังคิดว่าตัวเองน่าจะ ไปสร้างงานสร้างเงิน สร้างสิ่งที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์มากกว่านี้ บางทีก็เลยหลงลืมไปว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ที่เราจะต้องอยู่ต้องทำ เราทำละเอียดปราณีตหรือยัง เราสงบเย็นพอหรือเปล่า นะครับเราได้ฝึกฝน หรือยังนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็จะต้องผมต้องหันกลับมานั่งคิดแล้วล่ะว่าเราอยู่กับปัจจุบันไหม หรือเราอยู่แบบชั่วคราว เราปล่อยให้วันเวลาผ่านไปให้มันหมดวันไหม นะฮะ เราได้พยายามที่จะฝึกฝนลูกชายเราแค่ไหน เราพยายามที่จะทำให้สิ่งที่เราอยู่ ให้มันมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความน่าอยู่ หรือไม่ หรือเรา อยู่แต่กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็ หลบๆในเหตุการณ์ปัจจุบัน นะฮะ นี่ก็ พูดได้มากพอสมควรนะฮะเพราะว่าตัว หลานชายนี่ยังไม่ขึ้นมานี่ก็สิบนาทีแล้วนะครับสิบนาที ผมไม่ได้ตั้งชื่อหรอกนะฮะไม่ได้ตั้งชื่อคลิป เพราะไม่ได้หวังที่จะเผยแพร่อะไร เอ่อมันก็เป็นแค่วิดีโอนะที่เว็บแคมเอาไว้ เอาไว้ถ้าหากว่ามีมีโอกาส คงจะต้องมาตั้งชื่อใหม่ต้องต้องตัดต่อนะฮะ ค่อยเผยแพร่เพราะมันยาวแบบนี้ไม่มีใครที่เขาจะสนใจ นะฮะไม่ได้สนใจ แต่ถ้าเอามาเป็นเรื่อง นะครับ เป็นเรื่องเล่าเป็นไดอารี่เป็นบันทึกเนี่ย มันก็พอเป็นไปได้ มันเป็นความรู้สึกที่ได้ระบายออก นะฮะในฐานะที่เป็นศิลปิน ในช่วงวันเวลาที่ได้บอก ท่านไว้แล้ว นะครับ นี่ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับท่านครับสวัสดีครับ